วิธีการ ใช้โบรกเกอร์เดียวกันโดยที่เราขี้เกียจไปดาวน์โหลด MP4 นะเราก็สามารถที่จะสร้าง แบบง่ายๆฮะสร้างโฟลเดอร์ใหม่เลย สร้างโฟลเดอร์ใหม่เป็นตัว นี้เลยนี่ Octa 1 ตรงนี้แล้วก็ พิมพ์ว่า Octa 2 ก็ได้นะ จากนั้นก็ เราก็ทำการเปิด Open File Location เราก็รวบทั้งหมดเลย Select all แล้วก็ Copy ทั้งหมดนะ Copy ทั้งหมดแล้วก็มาใส่ เลย ก็ตัวที่สอง นี่ตัวที่หนึ่ง มาอยู่ตรงนี้ก็ได้แยกกัน การเทรดนี่ตัวที่สอง ทำอีกสัก โฟลเดอร์หนึ่ง เป็น Octa 3 Octa 3เราก็เปิด เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวที่อยู่ใน Select all ก็ copy ทั้งหมด ก็มาวาง ตัวที่สอง แล้วก็ปิดทั้งหมด ก็จะได้3โบรกตรงนี้ ทีนี้ ไปเปิดบัญชีเพื่อที่จะล็อกอินอีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีที่2ก็ไปที่โลของ ตรงนี้ใหม่แล้วเพิ่มบัญชีอีกบัญชี ตรงที่ เปิดบัญชีเพิ่ม ภาษาไทยดีกว่า ที่ก่อนก็ได้ เปิดบัญชีเพิ่ม ที่ฟังก์ชัน เปิดบัญชีทดลองใช้บัญชี เป็นโปรก็ได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่โปรมันเออ5,000ก็เปิดบัญชี ก็จะได้เลขที่บัญชีมา เราก็ copy ตรงนี้ ไปเปิด เป็นบัญชีที่2การเปิด MT4 นะที่เรา copy ออกมาเป็น Windows ที่2เนี่ยให้กดตรงนี้นะครับ Terminal นี่นะ Terminal EX เปิดมาแล้วปั๊บ อันนี้จะเป็นบัญชีเดิมของตัวที่1นะทีนี้เราจะต้องการล็อกอินของบัญชีนี้นะครับ เราก็ไปที่ ล็อกอิน แล้วก็ใช้บัญชีตัวนี้นะครับ87แล้วก็ password Password Copy มาวางแล้วก็ล็อกอิน เรียบร้อย เรียบร้อยบัญชีที่2พักไว้แป๊บหนึ่ง ครับบัญชีที่2ให้ดีก็ อันนี้บัญชีหนึ่ง ก็จะมาไว้ในนี้ก็ได้ก็ โบรกเกอร์ Octa Forex แนะนำเอาข้อมูลตรงนี้ แล้วก็ไปเก็บไว้ใน แพ็คเมื่อกี้นะ จะได้มีข้อมูลเวลาเราจะล็อกอินเที่ยวหน้านะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบัญชีที่1อันนี้ก็จะเป็นบัญชีที่2แล้วก็ที่ช่องว่าง บัญชีที่2 Forex บัญชีใหม่ Octa ก็ Octa เนี่ย ทำให้ก่อนอันนี้ Octa 2 เอามาดีกว่าแล้วก็ ขั้นไว้ จะได้แยก ก็จริงๆแล้วเอาอันนี้ออกก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ เพราะมันเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่1 R1 R2 เดี๋ยวเราก็อาจจะเปิดอีกบัญชีหนึ่งก็ได้ ให้ดีก็ ตัวเดียวกัน นี่ ตาหนึ่งเดี๋ยว โอเคครับ เซฟไว้ มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ ข้อมูลที่จะล็อกอิน อยู่ในนี้ เพราะงั้นเราจะได้2 Windows นะ อันนี้ Windows ที่1เปิดที่ Windows ที่1นะ Windows ที่1หมายเลขบัญชี Windows ที่1 Robot Speed ตัวที่1เอาง่ายๆเนาะบัญชี83บัญชีที่2บัญชีที่2นะครับ แนะนำเพื่อไม่ให้สับสนก็ลบบัญชีนี้ออกเลยก็ลบตรงนี้87 83แยกออกไปเลย ก็เป็น87ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็คือบัญชีที่1โปรแกรม EA ชุดที่1บัญชีที่2โปรแกรม EA ชุดที่2เพราะงั้นชุดที่1ที่ติดตั้งเนี่ยก็คือ delete ออกเลย จะได้ไม่สับสน delete ทั้งสองตัวนะครับมันประกบคู่กันเดี๋ยวมันโปรแกรมมั่ว แล้วก็ วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมครับไปที่ Open Data Folder เพื่อที่จะเอาโปรแกรมนะแล้วก็ QIC แล้วก็หาคำว่า Expert แล้วก็ ไปเอาโปรแกรมที่วางไว้หน้า Desktop ก็คือตรงนี้เป็นตัวที่2นะ ตัวที่2 Copy ไปเลย ก็เอามาวาง ไม่ใช่ ผิดละ Copy ตัวนี้ครับ ตัวที่2อันนี้ตัว Copy ตัวที่1เดี๋ยวจะให้ประกบคู่กันเลยจะได้แบบ อันนี้คือตัวนี้ อันนี้คือตัวที่2 อันนี้คือตัวที่3โอเคเพราะงั้นตัวที่2 MT4 นี้ อันนี้ MT4 อันนี้โปรแกรม EA ก็ดับเบิลคลิกไปเลย แล้วก็ คลุมไว้ทั้งสองตัวแล้วก็ copy ตัดออก แล้วก็เอามาวางตรงนี้ครับ เอาโปรแกรมมาวาง ปึ๊บ จากนั้นก็พักหน้าจอ พักหน้าจอเสร็จ ที่ L ย้อนไปแล้วก็ close เรียบร้อยก็ปิด โปรแกรม ให้หมดก่อนนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอันนี้เลยดีกว่านะง่ายๆ ฝั่งสำหรับเป็น ข้อมูลของ EA เพราะงั้นเราจะเปิด เนี่ยอะไร Octa นี่ชุดที่1ที่ติดตั้งไปแล้ว แล้วเราก็จะไปที่ชุดที่2ที่1ชุดที่2อันนี้1นะฮะไอตัวนี้ระบบสปีด ติดตั้งไปแล้วพร้อมเทรดได้เลย ตัวที่2ก็เปิด MT4 หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อย การเปิด MT4 ก็คือหาคำว่า Terminal เนี่ยนะ แต่บางทีก็หาคำว่า Terminal นี่ก็ลบออกไปได้เลยหลังจากคลิกไปแล้วอะไร รอแป๊บหนึ่ง โอเคตัวที่สองมาแล้ว มาแล้วครับตัวที่สอง ตัวที่สอง เราสามารถที่จะเอามาวางได้หมดเลย เรียบร้อยนะ จัดให้เรียบร้อยประกบ นี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมแต่เรา add โปรแกรม EA มาใน MT4 แล้วนะ ทีนี้วิธีการ add โปรแกรมเพื่อให้อยู่ใน MT4 เพื่อที่จะให้โปรแกรม EA ทำงานก็คือ คลิกขวา หาคำว่า Attach to a chart แล้วก็คลิกไปครั้งหนึ่ง แล้วก็มันก็จะมีให้เราปรับตั้งค่า lot size 0.01 ตรงนี้ก็ จำนวนคู่ในการเทรดก็มาตรฐานที่ 6 คู่เงิน สองตัวนี้เท่านั้นเองนะครับที่เราจะต้องปรับ เพื่อที่จะปรับหลอตเล็กหลอตใหญ่แล้วแต่ทุนการเทรดก็ประมาณ 6 คู่เงิน จากนั้นเราก็กดคำว่า common ทีหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันให้มันโปรแกรมการทำงานต้องกดตัวนี้สำคัญนะ ทุกครั้งทำละปรับอะไรเรียบร้อยเนี่ย ก็ ตรวจสอบอะไรเรียบร้อยนะ จากตรงนี้ เพิ่มล็อตแล้ว จำนวนคู่เงินแล้วตั้งค่าเรียบร้อยไป common ใหม่ก็ต้องยืนยันด้วย allow นะฮะ allow live trading นะครับแล้วก็กดคำว่าโอเคโปรแกรมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะนี่คือตัวที่2ก็คือเรียบร้อยตัวที่2นะครับโปรแกรม EA ตัวที่2บัญชีเทรด demo 5,000 ก็กดปุ่ม auto ตรงนี้มันถ้าตลาดเปิดวันนี้วันอาทิตย์ ถ้าตลาดเปิดกด auto เขียวตรงนี้มันก็จะออเดอร์เลย6คู่เงิน หลังจากมันเข้าออเดอร์เสร็จเรียบร้อย6คู่เงินแล้วก็แนะนำให้ปิด เพราะว่าโปรแกรมของเราไม่จำเป็นต้องรัน24ชั่วโมง เทรดเป็นแบบ รอบต่อรอบไปเลย กด auto ครั้งหนึ่ง ตั้งค่าไว้500จุด ตั้งค่า TP 500จุดเราอาจจะหลังจากมันเทรดแล้วก็ double click ตรงที่มันเทรดไปแล้วก็ได้แล้วก็พิมพ์ว่า500อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันตลาดปิด ก็เลยทดสอบตรงนี้ไม่ได้แต่ถ้าเข้าออเดอร์ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเข้าออเดอร์มันครบ6คู่เงินแล้วก็ ปิดตรงนี้จนกว่ามันจะทำกำไรได้หมดแล้วเราก็อาจจะใช้มือปิดหรือไม่ก็มันถึง TP มันก็จะปิดเองอัตโนมัติ นี่คือตัวที่2นะครับ ส่วนตัวที่3ถ้าเราจะ ติดตั้ง ก็เปิดอีกบัญชีหนึ่งแบบง่ายๆเหมือนเดิม ตอนนี้เรา standby พร้อมที่จะเทรดตัวที่1ตัวที่2แล้ว จะไปที่เว็บไซต์ใหม่ ไปที่เว็บไซต์ใหม่แล้วก็ไปที่บัญชี แล้วก็เปิดบัญชีเพิ่มบัญชีทดลองใช้ ทดลองใช้ ก็500 ก็เปิดบัญชี บัญชีมันก็จะมีเลขที่บัญชีให้เรา Copy แล้วก็เปิดตัวที่3สังเกตนะครับตัวที่1ที่2ที่3ก็ การเปิด MT4 ก็ double click ตรง terminal หลังจากเราบันทึกไปแล้วก็กล่าวออกก็ได้อันนี้พักหน้าจอก่อนก็ได้ เพราะตัวนี้เป็นตัว ที่สาม ตัวที่สาม เราก็คลิกจากตรงนี้ก็คือ แนะนำล็อกอินตัวที่เราไปสมัครเมื่อสักครู่ login to Trader ก็คือเลขที่บัญชี ที่สาม บัญชีที่สาม ID คือ89ผ่าน แล้วเป็นบัญชีที่สาม นี่ครับ ก็เก็บข้อมูลนี้ไว้เป็นบัญชีที่สามใน โน้ต ใหญ่ ก็เป็นโน้ตที่สาม ออปตา ต้องอ่านนักเรียนสาม นี่ก็ข้อมูลล็อกอิน ตัวที่สามนะคือ password ก็ปิดเก็บไว้เลยครับ แบตจะหมดครับ ก็แนะนำถอน จะได้แยกว่า ตัวนี้เป็นตัวที่สาม ติดตั้งถอนออกหลังจากติดตั้งก็ถอนออก วิธีการติดตั้งก็ไปที่ไฟล์เหมือนเดิม ก็ติดตั้งตัวที่สาม ก็คำว่า NPL หาคำว่า expert แล้วก็ เอาตัวโปรแกรม ตัวที่สาม แล้วก็คลุมเลย แล้วก็ copy เมื่อวานนะครับ เราพักหน้าจอ ทำให้ตัวที่3นะ ไปที่แชร์ ไปที่ แล้วก็ close อันนี้ก็แนะนำ ลบออกเลยบัญชีนี้ จะได้แบบคนละบัญชีไปเลยฮะบัญชีที่1บัญชีที่1ติดตั้งไปแล้ว EA ที่1บัญชีที่2ติดตั้งไปแล้ว EA ที่2บัญชีที่3ติดตั้งไปแล้ว EA ตัวที่3หลังจากที่เราแอดติดตั้งใหม่ๆเราก็ต้องลบก่อน ลบออกก่อน ตัวที่เรากดที่1ลบออกหมดปั๊บ แล้วเราก็ไป ล็อกอินโปรแกรม MT4 ตัวที่3ครั้งหนึ่ง แล้วก็ ตัวที่1พักก่อนก็ได้ครับ พักไว้ก่อน ตัวที่3ตอนนี้ มีไม่ได้เขียนข้อมูลการลงทะเบียนครับ ข้อมูลบัญชีก็ได้ ข้อมูลบัญชี1 ถึง 3บัญชี9 ตัว 9 1 2 3 แบตจะหมดแล้วเนี่ยจะเป็นในเดือน ก็เอาเป็นว่าเรียบร้อย ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ง่ายๆอีกครั้งหนึ่งแอด แล้วก็ input แล้วก็ 01แล้วก็6อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับตัวที่3กด allow อย่างเดียว แล้วก็โอเค ครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ เป็นตัวที่3เป็นว่าติดตั้งเรียบร้อยกด auto ปั๊บมันก็จะทำงานเลยนะครับ วิ่งเลย หลังจากมันเข้าออเดอร์เรียบร้อยก็แนะนำปิด auto มันจะได้ไม่เทรด มันจะได้เทรดเป็นรอบๆเลยกำไรรอบนึงแล้วก็ค่อยเทรดใหม่ สรุปแล้ว ตัวที่1นะครับ Robot Speed ชุดที่1 ตัวที่สอง ต้องลองดู แบตหมดแน่ๆเลย แสดงว่า ฝั่งโน้นแบตหมดนะก็ พอดีนะครับทั้งแบตหมดแล้วก็ แบตหมดพอดีก็พอดีจบในการ อัดคลิปวิธีการติดตั้งครับ งั้นเดี๋ยวเรามีอะไรเพิ่มเติมก็จะอัปเดตไปเลยครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ